ชาวเน็ตอึ้งคำตอบน้องเรซซิ่งเจอเพื่อนจี้ถามเรื่องพ่อพ้นคุก แพทยังช็อก หลายคนเห็นภาพแล้วก็อดยิ้มตามและร่วมยินดีด้วยที่น้องเรซซิ่ง ลูกชายสุดที่รักของแพทณปภา ได้มีโอกาสกลับสู่อ้อมกอดของคุณพ่อแท้ๆอีกครั้ง หลังเบนซ์เรซซิ่งนั้นได้รับการปล่อยตัวแล้ว แต่ขณะเดียวกันก็ตามมาด้วยประเด็นดราม่าสารพัดที่เกิดขึ้นรายวัน ล่าสุดแพทณปภาก็ได้เผยผ่านรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ว่าทุกอย่างที่รอคอยมามันจบแล้ว ตอนนี้เป็นห่วงน้องเรซซิ่ง เพราะมีเพื่อนถามที่โรงเรียนว่าพ่อเธอติดคุกมาหรอ ยอมรับว่าได้ฟังจากปากลูกก็ช็อกไปนิดนึง แต่เรซซิ่งค่อนข้างที่จะแข็งแรงมาก เขาบอกว่ารู้สึกเฉยๆ คำตอบที่ได้ไม่ได้มีการซึมเศร้าใดๆ แต่เขาตอบกับเพื่อนไปว่า ไม่ พ่อเราไปบำบัดมา เป็นบำบัดพิเศษมา ย้อนกลับไปในวันที่เจอกันครั้งแรกวันที่ 24 ตุลาคม 2566 เรซซิ่งพูดว่าป๊าป๊าหล่อ แพทยังบอกด้วยว่าสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือต้องทำยังไงก็ได้ให้เรสกับป๊าป๊าได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มากที่สุดค่ะ